อย่านำเครื่องเชื่อมมาเป่าเหล็ก การนำตัวเครื่องเชื่อมเนี่ยมาเป่าเหล็กมันจะมีผลเสียยังไง บางทีในหน้างานเนี่ยมันมีความจำเป็นอะเราอาจจะเห็นเหล็กตรงนี้มันเกยออกมา หรือมันโผล่ออกมาแล้วเราจำเป็นที่จะต้องเอาตรงนี้ทิ้งเนี่ยเราอาจจะไม่มีเครื่องมืออยู่ใกล้ตัวที่สามารถจะไปตัดเหล็กตรงนั้นได้เพราะเอิญเครื่องเชื่อมเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุด เราก็อาจจะนำเครื่องเชื่อมตัวนี้ไปเป่าเหล็ก แต่การที่นำไปเป่าเหล็กทิ้ง แบบไม่ได้ยาวมากหรืออะไรอย่างเงี้ยก็โอเคก็สามารถที่จะทำได้ แต่ถ้าในกรณีที่จะต้องใช้เป็นตัวหลักในการเป่าเหล็กไปตลอดเนี่ยอันนี้ผมไม่แนะนำนะแล้วยิ่งถ้าหนามากๆแล้วไปเป่าเนี่ยมันก็จะยิ่งต้องใช้กำลังของตัวเครื่องตัวนี้ค่อนข้างนานมากนะครับมันอาจจะทำให้ตัวเครื่องระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายใน ตัวค่าที่มันมีความสำคัญอย่างเช่นตัว ไอ จี บี ที อะไรต่างๆหรือบอร์ดวงจรเนี่ยมันอาจจะช็อตมันอาจจะเกิดความเสียหาย หรืออย่างไม่ดีเลยก็คือเครื่องอาจจะระเบิดได้เลย คือต้องบอกก่อนนะครับว่าในการเป่าเหล็กกับในการเชื่อมเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ ในการเชื่อมเนี่ยเรา control ว่าเชื่อมตรงนี้มันมีระยะของมัน เครื่องตัวนี้ทำงานแล้วก็พัก แต่การเป่าของเหล็กเนี่ยไม่ได้พักเลยนะ ไม่ได้พักคืออะไรรู้ไหมก็คุณเล่นเป่าไปตลอด เวลาคุณเป่าเหล็กคุณตั้งไฟที่สูงสุดอยู่แล้ว แต่เวลาการเชื่อมเนี่ยคุณต้องกำหนดไฟแอมป์หน้าตู้ตรงนี้ให้มันเท่ากับลวดเชื่อมมันถึงจะทำได้ ก็อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจนะครับว่าเครื่องเชื่อมคือเอาไว้เชื่อมนะครับ ถ้าไปเน้นในการเป่าเลยอย่างเงี้ย อันนี้ผมไม่แนะนำนะครับ